สีสันยามค่ำคลองโอ่งอ่าง สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมวันนี้ BOO planet นะครับ พาไปเดินที่คลองโอ่งอ่าง แถวสะพานหันย่านรอยต่อระหว่าง พาหุรัดสำเพ็งนะครับ ก็เห็นมีแชร์กันเยอะเรื่องอแสงไฟยามค่ำคืนที่นี่นะฮะ เรามาดูรู้จักคลองโอ่งอ่างกันก่อน เป็นคลองคูเมืองรอบที่สองนะครับ ขุดสมัยรัชกาลที่หนึ่งด้านบนจะเรียกว่าคลองบางลำพูนะฮะและจะมีคลองแยกทางขวาเรียกว่าคลองมหานาค อันนี้จะกว้างหน่อยแต่ตรงผ่านฟ้านะฮะลงมาจะเป็นคลองโอ่งอ่าง ซึ่งมันจะแคบแล้วนะครับ และรอบนอกก็คือคลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งขุดสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ แล้วตอนนี้กรุงเทพมหานครก็มีการปรับภูมิทัศน์ของพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์นะครับพวกคูคลองต่างๆทำให้สวยงามขึ้นนะครับ คูคลองทำให้สะอาดมีพื้นที่สีเขียวมี Open Space นะครับ ที่พูดถึงก็คือบริเวณสะพานเหล็กเดิมนะฮะ ซึ่งรื้อไปแล้วแล้วก็ปรับภูมิทัศน์สองข้างทางใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าสีน้ำเงินสามยอดนะครับ แล้วก็เดินตามทางสองฝั่งคลองไปเรื่อยๆ BOO planet ก็เคยทำคลิปตามล่าห้าฝาท่อลายศิลป์นะครับ ช่วงก่อนโควิดนะครับ แต่ช่วงนั้นจะมืดๆแล้วผมก็ต้องเดินข้ามถนนเยาวราชลงมาช่วงที่เป็นสะพานหัน ตรงนี้จะเป็นโซนพาหุรัดกับสำเพ็งนะฮะ จะมีคนมาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ผมไปเนี่ยก็สี่ทุ่มกว่าแล้วไม่แน่ใจว่าไฟเขาปิดหรือว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ มันก็จะออกดูมืดๆ ตรงสะพานบพิตรพิมุขกับสะพานหันนะมันจะมีไฟแต่ผมเห็นมันมีแค่ด้านเดียวเห็นไหมครับ ข้างขวาข้างเดียว แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาปิดหรือว่ามีแค่นี้หรือว่ามันซ่อมแซมอะไรหรือเปล่านะครับ บริเวณสะพานหันเนี่ยรู้จักไหมครับ สมัยก่อนในสมัยรัชกาลที่ห้าจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นชั้นๆ มีหลังคา มีร้านค้า เขาบอกว่าเหมือนกับที่เวนิสอิตาลีนะครับ ถ้าอยากจะดูต้องไปดูที่เมืองมาริกาที่กาญจนบุรีนะครับ ย่านนี้ยังเป็นแหล่งอุปกรณ์เย็บปักถักร้อยตัดเสื้อผ้านะครับ ก็จะมีลูกค้าประจำแล้วก็พวกยังดีไซเนอร์พวกนักศึกษารุ่นใหม่นะครับ ลองถ่ายเข้าหาตึกจะสว่างสว่างนะครับ มีแมวนะครับ แถวเนี้ยผมก็เคยพามาพักที่อาม่าคาเฟ่นะครับ ก็จะอยู่ย่านนี้ แล้วเราก็เคยมีคลิปสำเพ็ง midnight นะครับ ช่วงก่อนโควิด ก็ถือว่าเป็นโซนที่กรุงเทพมหานครนะครับ เขาร่วมกับหลายๆหน่วยงานทำออกมาได้ เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับชัดเจนขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับก็ช่วงสะพานเหล็กตรงนั้นนะก็จะมืดๆหน่อยนะครับพอข้ามถนนเยาวราช มาทางสะพานหันย่านพาหุรัดสำเพ็งเนี่ยก็จะสว่างหน่อยนะครับแล้วก็มีสะพานเนี่ยมีไฟสีๆอย่างที่ถ่ายมาให้เห็นนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณสั้นๆแค่นี้นะครับ ปัญหาข้อจำกัดด้านอุปกรณ์นะครับใครชอบถ่ายรูปก็แวะไปเดินเล่นกันได้นะครับรูปไม่ค่อยสวยแต่ว่าจะใส่เทคนิคเอาวิบวับวิบวับหน่อยไหม นะครับก็ คงจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับสีสันยามค่ำคืน คลองโอ่งอ่าง นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังBOO planetนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ